มาหอหัก <laughs> เถินเนี่ยโอ้ มันเป็นอะไรวะ ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ไม่ดีสำหรับกูมั้ง อยู่กับเคสไปก่อนกันนะ เดี๋ยวเออวะ อ๋อเออเราต้องผลักแบ็กออกเลยอะ มันไม่มีอะไร รู้ดีว่ามันก็จบไปนานแล้วแต่ใจยังคงคิดถึงใจยังคงต้องการ รู้ดีว่ามันใจ แม่ง กูยังเบื่อเลยแล้วคือ เฟสนี่กูก็ไม่ได้แล้วนะ ก็คือรอตี 5นะ คือผมว่าเดี๋ยวผมไปเล่น quest ง่ายๆก่อนเดี๋ยวกลับมา คือคืนนี้คือว่าน่าจะทำรูปนึงไม่ได้อะก็คือตอนนี้คือผมจะ วางแผนคือกูจะอัดไปด้วยก็จะ โอเค <laughs> ก็คือ วางแผนว่าถ้าเกิดว่าเราฟุกผ่าน Emission Super Boss เนี่ย เราจะชิลละเพราะว่า ด่านต่อไปไม่มีดิ จะได้ไปเปิดนั่นไงเออโอ้โห มึงส่งกูกลับบ้านอีกแล้วไอ้เหี้ย ไม่ถึงนาทีไอ้เหี้ย ไม่ถึงวิกูได้ใช้ถังอีก็ <laughs> คิดดู อ๋อ <laughs> อัดแม่งหักแม่งกับปลิวไอ้เหี้ยอะไรวะ รู้ดีว่ามันก็จบไปนานแล้วแต่ใจยังคงคิดถึงใจยังคงต้องการ แม่งกูว่างมาร้องเพลงอะก็คือแบบ <laughs> ว่า คือแบบนั่งฟังเพลง คือเปิดบีทมาสี่ลูกแม่งยังไม่ออกไอ้เหี้ย คือไม่มีไฟจนระดับที่ว่าแบบเนี่ยมานั่งร้องเพลงแล้วก็นั่งอัด แล้วได้ข่าวว่าเออวะได้ข่าวว่าวันที่8แม่งมี วันที่8มีเคมาอีกครับก็ ในวันที่8ก็จะไปเป็น เรียกว่าเป็นเพชรเซตสุดท้ายกันนะครับผมนะ คือ สุดท้ายแล้วฮะแต่ความหวังนะฮะ ถ้าไม่ได้บีทก็เจอกูไว้ <laughs> ไม่ได้บีทกูก็ได้เวลา แบบ FFA อะ FFA คอนเทนต์ไหนเหี้ย Free for all content อะ <laughs> แบบคุณก็จะเห็นโบลี่แม่งไปต่อยนู่นไปต่อยนี่โกจิต้าอยู่นู่นอยู่นี่บ้างนะคือแม่ง คือคุณจะไม่เห็นผมแบบว่ายืมเพื่อนทางบีทไหนยกเว้นมีเฟซจริงๆอันนั้นคือจะยืม แต่คือจะเห็นผมแบบ <laughs> มีแต่โบลี่ <laughs> โบลี่โกจิต้าไปทุกที่ คือหมดไฟ <laughs> โถแม่ง เคยมีสมัยก่อนที่แม่งไม่ได้สักตัวก็ว่ายังเล่นต่อได้แต่ปัจจุบันนี้คือแบบเหี้ยตัวแม่งเท่เหี้ย ไม่ดิบีตัวมันเก่งทำไปตายแม่งก็เป็นเด็กไปเหี้ยแม่งท่ามันไม่ได้สวยอะไร นะเพราะว่าถ้าสู้กับโบลี่คือแพ้เหี้ย ตัวตู้ภาคสองทำไม่ตายแม่งแพ้หมดเลย มึงจะส่งกูกลับบ้านไงนะ ไอ้ห่า แล้วโอ้โหมันเพิ่งลูกแก้วอันนี้ มันเพิ่งให้ลูกแก้วดีตอนแม่งอยู่อย่างนี้โอ้โหชีวิต เป็นไงกับกูในเกม ต้องโดเมนต้องโดเมนโบลี่เลยแต่ถ้าเออว่ะแต่ถ้าโดเมนโบลี่มันจะปิดทันแหละแต่ว่าเฟสหน้าคือแทบจะไม่ได้ทำไงนะเฟสหน้าคือแบบ ไอเทมยับอะแล้วก็แบบเจอกัน turn หน้าอะไรเงี้ยเลย อ๋อสวนไม่ได้นะ คือพอสุดโดเมนโบลี่แล้วก็รีบปิดน่าจะทำได้ ตอนนี้มีหลายสูตรอะแต่คือแบบตอนเนี้ยมันเหลือแค่ take เดียวอันนี้คือ take สุดท้ายละ และเราต้องผ่านและกูจะกด item <laughs> ไอที่ผ่านมากดจริงจะกด item จริงแต่ว่ามันยังมีลึกๆในใจที่แบบเออว่ะมัน no item ได้ มันก็ไม่ดีแต่ตอนเนี้ย ตาเนี้ย เจอเฟกเป็นต้าปุ๊บถ้าเห็นท่าไม่ดีกูกด item <laughs> ไม่สนเหี้ยนะ <laughs> คือไม่สนอะไรแล้ว เยี่ยม defense มัน800,000 800,000 900,000 สบายไม่เจ็บ ไม่เจ็บก็เหี้ยแล้ว180,000พูดไปเลย สบายเหี้ยกูพูดไปเรื่อย คือ เล่นหนาความยากพูดไปเรื่อยแม่ง สบายเหี้ยโดน180,000เอาจริงแม่งก็ ถือว่าเบา เบากับมั้งไอ้เหี้ย แม่งติด quest Super Boss อะไรเงี้ย กูก็นึกว่าแม่งให้ทำ quest แบบ อะไรอะ transformation boost อะโอ้ถ้าอย่างนั้นโคตรง่ายกูบอกเลย มึงโกจิต้ามึงเก่งขนาดไหนอะไอ้ <laughs> กูบอกเลย คือถ้ามันติด quest transformation boost คือแบบมาเลยครับโกจิต้าคุณเฟี้ยวขนาดไหนเชี่ย <laughs> เจอได้อะ แม่งอย่างดีอะบอกเลยแต่ตอนนี้คือมันไม่ดี เพราะว่าถ้ามัน transformation boost นะ ผมการันตีว่าผมกดไอเทมแค่ชิ้นเดียวอะ จริงๆไม่ล้อเล่นด้วย คือกูเอาอีคารัสไปชิ้นเดียวก็กดเนี่ย <laughs> ยังได้อะ นี่อ่ะ กดตัว ต้องทำเนี้ยแล้วก็ให้อันนี้เป็นหนึ่งเข้าไป มันไม่เป็นจะเก็บ มึงจะหิวเบี้ยวเลยกันนั้น กูจะตังไปซื้อโล โอเคให้เกตที่ เอาครับเฟสหน้า เฟสหน้ากูต้องดูแก้วเดียวละ คือเฟสหน้าเราโดนไงไม่เจ็บนะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าโบลี่ชื่ออะไรอ่ะมันเจ็บได้7ลูกอะไรเงี้ย ถ้าโบลี่ชื่ออะไรเจ็บไม่7ลูกอ่ะมันจะมาทดแทนอันนี้เว้ยเพราะว่าโบลี่ชื่ออะไรแม่งมีโลเวอร์ คือง่ายๆก็คือแบบมึงยิงไม่ตายก็คือถ้ามันไม่ตายกรณีแบบไม่ตายใส่โบลี่ชื่ออะไรก็กลับมาแต่ไม่ตายใส่โบลี่ก็ไม่เจ็บอ่ะ ไม่เจ็บเพราะว่าถ้าโบลี่ชื่ออะไรแม่งยืนหน้าไงมันก็ไม่เจ็บแล้วเดี๋ยวโลเวอร์ให้อะไรเงี้ย กูจะเอาตังค์ไปซื้อโล สวยงามครับพี่ นี่แหละต้องการ กูต้องการแบบนี้ อีบ้าเอ้ย โอเคเดือนหน้าก็ลำบากเรื่องลูกแก้วหน่อยนะ มันไม่มีใครเปลี่ยนลูกแก้วให้ ต้องการแบบนี้เราคือแบบแค่นี้ก็สบายแล้วเว้ย พอแต่ turn หน้าผมจะลองเล่นสิ่งที่ผมคิดในหัวอยู่คือ ไม่รู้นะว่าเขาเล่นโบลี่กันยังไงอันนี้คือผมไม่ชัวร์นะแต่ว่า ถ้าตามที่ผมเล่นปกติก็คือแบบรอโบลี่แปลงเฟสท้ายก็ต่อยแม่งแบบ มัน แล้วแต่สถานการณ์นะบางทีผมก็กดโบลี่ก่อนประมาณ2 phase เนี่ยให้แม่งหลับจนตายแล้วก็เดี๋ยว ถ้าเราดวงดีจริงๆเดี๋ยวเปิดโดเมนโบลี่อีกรอบนึง มันนี่คือที่ผมเล่นปกติซึ่งไม่รู้เขาเล่นยังไงผมเล่นแบบนี้ แล้วกูอยากรู้ด้วยว่าการเล่นที่แท้จริงมันเป็นยังไงวะการเล่นแบบถูกๆเล่นโบลี่แบบวิธีที่ถูกกูไม่รู้ไอ้เหี้ย คือเล่นตามที่เข้าใจอะตอนนี้ <laughs> แบบโบลี่อ๋อโดเมนได้ตอน turn 5งั้นก็ต่อยแม่งไปก่อน <laughs> แล้วก็แบบเก็บไปต่อย turn ท้ายให้ก็แบบถ้าแบบเอ้ยแม่งไม่ไหวแล้วเงี้ยต่อยแม่งไงก็ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ไงว่าเขาทำไง โบลี่เราอ่ะเดี๋ยวนะถ้าโบลี่เรา ถ้าเล็ก โอเค รู้สึกว่าน่าจะใช้คำว่าท่าเยอะแต่เอาถ้าเลสเซว่าเรา โอเคยังไงเธอหน้ามันก็ตายเฮีย คือโอเคแต่มันยังต้องใช้คำว่าท่าอยู่ก็คือถ้าเลสเซว่าเราฆ่าได้ใน turn 5เราต้องแปลงตัวเราซึ่งจริงตัวเรามัน จริงตัวผมมันไม่ได้โหดเฮียเลยนะแต่มันปลด2อะแต่คือมันยังไม่10อะ เนี่ยประมาณ8-9นะมันก็ใช้ได้ เอาจริงผมไม่อยากเล่น เท่าไหร่คืออยากให้ตัวเพื่อนมันแปลงมากกว่าเว้ยเพราะตัวเพื่อนมันดาวลิง แล้วก็ไม่มีอะไรตัวเพื่อนมัน ลิงมัน10ด้วย ก็คือให้ตัวเพื่อนแปลงมันจะแรงกว่าแต่คือแบบถ้ากรณีแบบนี้คือกูรบกับหมาฆ่ากัดยาตอนเนี้ยแบบ อะไรก็ได้ โอเค โดนเท่าไหร่นะซีซั่นทำกัน2การ์ด กูลืมไปแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวคน รู้ดีว่ามันก็โชกโอเค เอาครับ ถ้า ตอนนี้เคสไม่ได้3ลูกครับกูลืมไปว่ะ <laughs> ไปเขาว่าร่าง เดี๋ยวนะลืมไปแล้วว่าเคสร่าง <laughs> นี้มันไฮแชนงบให้ยังหรือว่ามันอะไรวะ <laughs> ลืมจริงอันเนี้ย เพราะว่าส่วนมากคือแปลงร่างนี้ก็แบบไม่ได้ใช้แล้วร่างนี้คือทิ้งไอ้เหี้ยมันเป็นร่างทิ้งขว้างแล้ว เคปล่างนี้ทำไงได้วะมีไฮชั้นงบยังจำได้ว่าเคปล่างนี้จะมีไฮชั้นงบอันหนึ่งก่อน EC ใช้บ่อยเฮีย ใช้บ่อยอะเป็นตัวที่ กูเปิดได้ด้วยเหรอวะอ๋อมิกิโรเซ โคตรเชี่ย คืออยากจะบอกเลยว่า เคฟ นี่เป็นตัวที่เปิดได้จากมิกิโรเซ แล้วกูก็ยังเคืองมาถึงจนถึงยุคปัจจุบันว่า กูเปิดทำไมวะ แต่ตอนนี้ EC คือแบบมันโอเคแล้วแต่ก่อนหน้านั้นอะกูเปิดทำไม12 ล้านโอเคแรงจัดจ้า เทมากับไฟ Nobody got you got you น้อง ไปเรื่อยละ When you need somebody โอ้โห Nobody got you be wake up I before somebody at all. Hello. Nobody got you wake up you. Anything you do. When you need somebody ไอ้เหี้ย มันจะกลายเป็นเกมร้องเพลงแล้ว คือคุณจะไม่ได้ผมทำอะไรนอกจาก ฟังแม่งร้องเพลงแบบอยู่ในหัวเงี้ยเอาจริง แต่จริงงงมั่วนะผมงงมั่วนะ ไม่ได้ร้องถูกอะ มั่วระดับหนึ่งเลยไอ้ คือทำตามเพลงอะไรเงี้ยแค่มัน ทำตามเพลงได้อะแต่ แบบว่า ให้ร้องตรงคีย์ตรงสำเนียงเป๊ะ ก็ต้องฝึกอะ <laughs> โอเค กูรู้สึกแปลกๆ แต่จริงนะกู โปรลี่โดเมนไว้ แล้วกดนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคเดี๋ยวนะถ้างั้น turn หน้ากูก็ turn หน้าก็เล่นทีมคุกไป โอ้โห อันนี้คือที่ผมพูดนะ จริงตัวเพื่อนแม่ง25 ล้าน อันนี้คือแม่งน้ำจิ้มไอ้เหี้ยอันนี้มันแค่น้ำจิ้ม ไม่รู้ว่ากูตายหรอ turn หน้า แต่ไอ้เหี้ย turn หน้าไม่มี2เงื่อนไขอะดิ Turn หน้ามี2เงื่อนไขคือถ้าเราไม่เจ็บ ตายโอเค Nobody got you wake up do anything anything you do มึง โอเค <laughs> เกือบด่าแล้ว <laughs> Nobody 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 got you the way I do ก็คือรู้สึกว่าน่าจะเป็นไอเพลงพวกนี้ผมน่าจะอินเสิร์ตน้องไม่ได้นะติดไอ้เหี้ยนี่ก็ Nobody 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 เดี๋ยวนะใครดีที่สุด โอ้มีทิว80มึงเอาใครมายิงมึงก็ไม่ตายอ่ะ โอเค นั่นเดี๋ยวนะฟาร์มาที่มันมีดีเท่าไหร่วะ กูลืม <laughs> รีวิว30นั่นก็คือวิดีโอ80วิดีโอ80วิดีโอ110มึงเจ็บก็ลองดูอะ <laughs> มึงก็ลองดูไอ้เหี้ยกูบอกเลยอะ โอ้ไม่อยากเจ็บไง สงสัยเทหน้าต้องไปตายเอาดาบหน้าจริงโอ้ ไม่ยิงดักหน้าโอเคงั้นก็ชัวร์ว่ามันไม่การันตีไม่ตายดักหน้า 100% มันไม่เหี้ยเหมือน บีสเหี้ย Nobody ไม่เจ็บไม่เจ็บไอ้เหี้ย เชื่อ Transcendent มึงอ่ะ นี่ ก็คือคิดสภาพนะมันไม่ตาย5 ล้านอ่ะแล้วมันซีไว้เหี้ย ง่ายๆคือถ้าไม่ตายก็พิการนี่ <laughs> คือ ตั้งแต่เทคแรกนะไอ้เหี้ย Nobody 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 <laughs> โอเวอร์เอ้ยโอเวอร์ได้โอ้โห กูจะตึงทำไมว่ามันโอเวอร์ได้วะ เกมนี้โอเวอร์เหรอ ไม่ตายมันก็ลดนิดเดียวเปล่าให้ ตึงเหี้ย แม่ง ไอ้เหี้ยกูกลับไป nobody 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 ยังดีนะที่มันไม่ตายครั้งเดียว แม่งไม่ตาย5 ล้านครั้งเดียว ยังพอทนไอ้เหี้ย โอเค โอเค เอากันนะ turn หน้า เอากันนะ turn หน้าเลื่อน5หลอด4หลอด กับมีวีซันหนึ่งซึ่ง เป็นไปได้เราผ่านได้เว้ยแต่ เฮ้ย ได้ปะวะ ทำได้ปะ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งกาเก็บกูเลยนี่หว่าวันนี้ defense 370,000มึงเอาไง มึงเอาไงไปรอดไอ้เหี้ย เฮ้ยมึง ค้างค้าง def 370,000กับ reduce 40เดี๋ยวนะ มันมี reduce 26 turn แรกวะกูลืมแล้ว มี reduce 26ก่อนโดนโจมตีเมื่ออยู่โอเคเมื่อยังอยู่ในโดเมนมันก็ nobody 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 มี cover ด้วย nobody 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 <laughs> when you need somebody you turn to โอ้โห100,000วิ่งขนาดกูคาดมาแล้วเนี่ยแล้วมันโอ้มันโดนซิวมันโดนซิวไอ้ ตายห่าไอ้เหี้ย มึงเอาอะไรไปใช้ชีวิตอ่ะมึงเอาอะไรไปรอด คือรู้ไหมว่าไอ้เหี้ยนี่ต้องชี้อย่างเดียวแล้ว damage 9,900,000วะนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเก็บ แปะนี่ปะ ผ่านแล้ว ผ่าน อยากจะคิดในใจยังไม่เห็น พ่อมึงตายเกมไอ้ เฮ้ย เอาจริงน่าจะมีคน no item ได้แล้วปะ ไม่เดี๋ยวนะ อ๋อสมัย7 ปีเขาก็ไม่สมัย7 ปีแม่งแทบไม่ต้อง no item แม่ง เออวะสมัย7 ปีแม่งไม่ได้กด no item กันด้วยแม่งกด item ยับอะไรเงี้ย <laughs> คือช่วงท้ายๆนี่คือมึงกดยับกูบอกเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ no item กันมันนะ สำหรับด่านแบบนี้ฮะมึงก็ เดี๋ยวน่าจะเจอผม no item ด่านอื่นแล้วกัน แบบในแคทอื่นนี้ คือ Super Boss ผมไม่รู้ดิ Super Boss ผมไม่ไหววะ จริงๆนะพูดจริง เอาเฮียแม่ง my god แล้วกูจะเข้าไปดูยังไงอ่ะ โอ้ต้องรอ5 ชั่วโมง ลืมแคป ไอ้ห่า โอเค โอ้ my god พระเจ้า โอ้จบเลย จะเป็นไบโพล่ารอบสองฮะ แม่งอย่างยาก โอเคเดี๋ยวนะคือ5 รอบนี้กูเอาหมด นี้ ลบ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 โอเค ลบลบ เฮ้ยลดเดี๋ยวแรกได้ ลด attack โอ้ย ไม่มีถัง E แล้วนะมันใช้ได้ครั้งเดียว ไม่ได้โบเฮ้ยเออว่ะมันใกล้จะหมดเป็นโทงเลยนะว่ะ นั่นไง โดน ในข้างหลังอะ ข้างหลังฮิวได้ แม่งเป็นฮิวที่แย่มาก ระดับนึงฮิวขึ้นมา เออ อะไร นะ ไอ้เหี้ย เอาจริงดิจริงไม่ตายได้2 ทีด้วย พระเจ้า โอ้โห ต้องเปลี่ยนแผนแล้วถ้าแบบนี้ต้องเปลี่ยนแผนแล้ว ถ้าไม่หลบคือกด V เกมแค่นั้นนะ คุณไม่ต้องทำไงแล้วชีวิต อยู่แม่งกระดานเนี้ย <laughs> ไม่ต้องไปไหน ไม่ตายดักหน้ากูด้วยอ่ะ <laughs> มาทำไงทำไอ้เหี้ย <laughs> กูรอ อัดเทคที่สี่น้อง <laughs> รออัดเทคที่สี่แล้ว มาผิดแผนไอ้เหี้ย คือ ไอ้เหี้ยแผนคือกูจะไม่กด item turn เนี้ยเรากำลังคิดอยู่ว่าโกจิต้าจะกดไหมไซย่า คือไม่ต้องไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยอินเทอร์เน็ต โอ้ my god ส่งกูไปเกิดใหม่อีกรอบไหม อยากกลับไปเซฟว่าดีไว้เหี้ยแม่ง เหี้ยมันเป็นไงวะนี่มันแบบอะไรวะ มันไม่ที่ไหนทำอ่ะมันชักด่านมันยากหรอ มันเปลี่ยนมันไม่ได้เรื่องรถแต่มันที่เขาไม่ได้ ตัวคนที่ดูแรงตัวคนที่ดูโง่มีเขาจะได้เป็นมันเป็นลูกไม่ได้เหี้ยมันเปลี่ยนลูกที่เขาไม่ มันก็ต้องรอเขาอยู่เรื่อง ถ้ามันไม่ต่างมันไม่ได้ดี เอาละ เอาละ เกิดใหม่ไอ้เหี้ย แค่นั้นนะ ไม่ได้ยากอะไร1,300,000ยัดเช่ damage โคตรแรง แต่คือแบบไอ้นี่ปลอดภัยกว่า เอาจริงเมสเซว่าความสามารถนะ ไม่ดิเมสเซว่าการป้องกันนะไอ้ ตามัดดีกว่าเพราะมีโดเมนแค่นั้นเลย แต่โบลี่อ่ะหลังยิงมันก็ โดน20,000
Oh my god.
พ่อ พ่อ เอาเหี้ยอะไรมาก็ตายไอ้เหี้ย ไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ เออเดี๋ยวนะ ทำให้ซูเปอร์ฮีโร่ใครเคยโดนไม่ตายหนึ่งวะ เคยโดนไม่ตายสองครั้งไม่มี ไม่มีโว้ย